อ๋อมาแล้วครับ สุดหล่อครับผม ร็อกกี้นะครับอ๋อเสี่ยเจครับพี่น้อง แล้ว <laughs> อู้ ดูดินไหม ให้ตายสิ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็กลับมาอยู่กับผมมงมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ ใครโทรมาเนาะบัดนี้ ถึงฤดูรถแมคโครออกงานแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานเสี่ยเจครับผม เสี่ยเจแมคโครซิ่งนะ โอ้ ให้ตายสิ อู้ กันนุยเย้ <laughs> โอ้รถหล่อก็มาครับพี่น้องงานนี้อือ แจ๋ว อีซูซูเดก้าครับผม นี่ มีเด็กญี่ปุ่นขึ้นมาขึ้นรถมาด้วยเนี่ย <laughs> โอ้แจ๋ว โอ้ เสียเกมร้อยเมียครับโอ้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปทักทายเสียเกมหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ รถรอได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
เที่ยวที่ห้าครับ
ห้าแล้วโอ้สิบพยเลย วิ่งกี่วันแล้วเนี่ย
สองวันแล้ว
วิ่งกี่คันตอนนี้
ตอนนี้ห้าคัน
ห้าคันอ๋อคิดว่าอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้เอง <laughs> แล้วไปเทไหนเนี่ย
เมื่อวานนี้
เอาเพิ่งมาเมื่อวานบ่ เอาไปเทไหนอะ สีภูมิอ๋อ โอ้
ก็เพิ่งมาเมื่อวาน
ใครนะ สิตีอะอ๋อตีเล็กสายมัน อ่า โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้รถหล่อครับรถหล่อ สุดยอดครับ
เจอกันรอบนึงแล้วอยู่
รอ <laughs> ใช่ใช่ใช่ เจอกันรอบหนึ่งแล้วนะอยู่ซีเลน โอ้ สมดคำ <laughs> โอ้มดกัด โอ้ หล่อจัดครับ เอ้ยทำงานบ้าง <laughs> โอ้ดูดินไหม ดินก็น่วมดีด้วยนี่ มารอดูครับว่าพี่เดก้าคันนี้จะเปรตหรือเปล่านะพี่น้องนะ ทีมงานนี้อ่า คน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร สายแบกครับเออสายแบกสายแบก มีแต่เต็มกล่องครับผมทีมงานนี้ โอ้ แต่งรถได้สวยครับ แจ๋วเลย ต่อไปนี้ก็จะเป็นฤดูรถแมคโครรถดำแล้วนะครับพี่น้อง ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ให้กับผมมงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ <laughs> ถ้าภาษาไทยผมอาจจะ ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยพี่น้องทางฝั่ง ภาคกลางด้วยนะ <laughs> อู้ เต็มกล่องครับลูกพี่ไป เอาเอาอีกวะ จัดไป <laughs> โอ้ นี่ <laughs> อู้ดูใส่ไหม โอ้ <laughs> ตูดระเบิดซะด้วยไอ้ตายสิ แม่ แล้ว โอ้โห มันแม่ ผู้ใดโทรมาละบัดนี้ ฮัลโหล ทีมงานนี้มาตรฐานครับพี่น้อง เป็นทีมงานมาตรฐานนะ โอ้ ถ้ารถโดรถดม <laughs> รถดำใครที่แบบถนอมรถหน่อยก็โอ้โหถ้ามาอยู่ทีมนี้นี่ ใส่เยอะครับทีมนี้มาตรฐานครับผม <laughs> มีแต่เต็มกล่องครับ งานเที่ยวกับงานเหมานี่ ดินเท่ากันเลยนะ <laughs> ตามตูดมาติดๆครับผม ร็อกกี้อินดี้โอ้ไม่ใช่ <laughs> ร็อกกี้เสียจี้โอ้เสียกี้ครับผมยี่ โอ้ แจ๋ว รถหล่อครับ <laughs> และเสียกี้นี่ปีหน้าได้ข่าวว่ามีแผนอ่าจะออก รถเกี่ยวข้าวนะ เฮ้ย บางฝุ่นหายไปไหนเนี่ย <laughs> โล้นโล้น โล้นซ่าครับ อ๋อ ตามติดติดมาด้วยอ่า พี่เดก้านะ เฮ้ย พี่หรือน้องเนี่ย น้องสิเนาะ โอ้ ทีมงานนี้มีแต่รถหล่อๆเลยนะ เดี๋ยวไปหาเสียกี้หน่อย สวัสดีครับ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
อ๋อได้ ข้าวเที่ยวแล้วครับ
โอ้เก้าเที่ยวแล้วนะ
ฮะ
โอ้ได้เยอะแท้ เทไหน
ที่ที่ภูครับ
ที่ภูมิบอก
ครับผม
โอ้ที่พุยเลยบางโคลนหายไปไหนเนี่ย กันฝุ่นอะ
จมครับรถ
<laughs> โอ้บางฝุ่นจมครับ ไหนได้ข่าวว่าจะเอารถเกี่ยวข้าวเลย นี่ <laughs> นี่ แม่มีแผนจะเอารถเกี่ยวข้าวนะ
รอก่อนครับรอก่อน
<laughs>
รอปิดฤดูกาล
ปิด
เล่นก่อนครับ
อ๋อรอบปิดฤดูกาลรถดำก่อนบ่
ถ้าเหลือเยอะก็ออก
นี่ปีที่แล้วเหลือกี่แสนนะ
ปีที่แล้วซ่อม
ซ่อมเยอะบ่
ซ่อมมาเยอะ
<laughs> แต่ปีนี้เหลือเยอะแน่นอนครับ
เปิดฤดูกาลมาก็เสียตังค์เลย
ทำไม
เรากันฝุ่นเราต้องซื้อกันฝุ่นใหม่
อ๋อกันฝุ่นขาด <laughs> ไปจมที่ไหนอะ
เนี่ยแถวบ้านนะครับ
บอโอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อะ นี่ โอ้ โอ้ทีมนี้มีแต่รถหล่อๆเลยนะพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม โอ้แต่คันนี้คุ้นมากเลยนะ คันนี้คุ้นๆครับผม โอ้ ยังไม่เต็มอีกวอลูเป้ <laughs> จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับทีมนี้พี่น้อง นี่ครับ ถ้าไม่เต็มกล่องนี่ไม่ไปนะ โอ้แจ๋วโอ้ ยังไม่เต็มอีกนะ ให้ตายสิ โอ้งานเมาบ่ โอ้ ไป ไปไหวหรือเปล่าลูกพี่ งานเมาหรืองานเที่ยวดิโอ้ เฟรดดีเหมือนกันนะนี่ โอ้บางฝุ่นหายครับ <laughs> คันนี้น่าจะเพิ่งออกใหม่นะพี่น้องนะ อูรัตดารัต โอ้ ได้หม้อก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนนี่ทักทายหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้ เพิ่งออกใหม่วันนี้
ครับ
กี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้วมั้ง
สี่เดือน
ไม่ถึง
ไม่ถึง ช่วงหน้าเกี่ยวใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้าเกี่ยวนิดหน่อย
อ๋อ อะไรนะชื่ออะไรนะทัน
ฮะ
ชื่อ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 คันเนี้ย
ไหน
ฉายาคันเนี้ย
ไม่รู้แล้วแต่
<laughs> โอ้ กี่แสนครับนี่
ราคาจริงไม่รู้ แต่งแต่งไปด้วยไงราคาจริงมันไม่เท่าไหร่
เอารวมถ้ารวมเป็นเสร็จเนี่ยคันเนี้ย
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วอ๋อแต่งหลังบอก
ครับแต่งมาเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ โอ้สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากเลยนะ รถหล่อครับรถหล่อ อะไรนะฉายานี่เจ้าอะไรเจ้าทันจิโร่ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้โห สวยครับสวย หล่อเอาการนะพี่น้องนะ รถทีมงานเสียเจนี่ มีแต่รถหล่อๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ หัวหน้าแก๊งครับผม เสียเชเสียเจพาซิ่งแบรดแบรดอี <laughs> แปดแปด <laughs> แจ๋ว ลั่นลั่นหน่อยลูกเป๊ะ โอ้คันนี้ท่อเดิมครับ นี่ ชุดแต่งคันนี้นี่ น่าจะหลายหมื่นอยู่นะ หรือว่าจะถึงแสนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เฉพาะชุดแต่งนะ ราวไฟก็หนึ่งสองสาม สี่ ห้าราวรวมทั้งหมดห้าราวนะ โอ้โหแต่งเต็มครับผม มีหวอด้วยหวอกี่ตัวเนี่ยวอน่าจะสองตัวหรือเปล่า วอสองตัวนะ กันชนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าดวงครับผม แถวละเก้าดวงนะ สองสี่หกแปดแถวละเก้าดวง แจ๋ว นี่ครับมีรถหล่อๆเลยนะทีมนี้ กาเมาบ่ <laughs> โอ้ได้จะนับ <laughs> ไป โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวใครหายมาหาเอากับคันนี้นะพี่น้อง <laughs> อ่ะขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ เดี๋ยวไปหาเสียเจก่อนนะก่อนจะปิดคลิป ชื่อเจคิเร โอ้ คุณพี่ แม่ ไม่เปิดประตูเลยเย้ โอ้โอ้ โอ้เขาเกาะโบมาด้วยนี่ เอ๊ะ เขาไปแอบเขาไปแอบเกาะโบมาด้วยนี่ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โอเค เอ๊ะ เทไหนเนี่ย ฮะ สีภูมิ เยอะไหม ตรงนี้เสร็จไปไหนต่อเนี่ย น้องสระนะ อ่า จัดไป นี่ครับทีมงานเสียจีนะ เพิ่งไปเกาะโบมาใหม่ดินี่ แจ๋วเลย เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ